พลพรรคนักปรุง
คนชอบกินอะไรที่แบบ ไข่ไข่ หวานหวานมีซอสมะเขือเทศมีผักชิ้นเล็กๆมีเนื้อบดอะไรอย่างเงี้ยนะครับพูดถึงก็จะทำให้คิดถึงแบบไข่ยัดไส้นะฮะแล้ววันก่อนก็ไปกินข้าวเขาทำข้าวหน้าไข่ข้นมาแล้วแบบไข่ของเขาข้นจริงๆนะครับเลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าลองเอาเครื่องที่ใช้ทำไข่ยัดไส้เนี่ยนะครับมาผัดเป็นข้าวผัดดีกว่าแล้วก็เอาตัวไข่เนี่ยแทนที่จะไปห่อไส้ใช่ไหมครับมาห่อข้าวเลยแล้วก็ทำให้เขาข้นๆออกมา น่ากิน ข้าวของพลนะครับหุงขึ้นหม้อเลยนะฮะเอาละวันนี้นะครับเราจะเอาข้าวตัวนี้ครับมาทำข้าวผัดหลายๆคนเนี่ยคิดว่าเอ๊ะข้าวที่เอามาผัดได้เนี่ยนะครับต้องเป็นข้าวที่พักให้เย็นแล้วอย่างเดียวจริงๆแล้วไม่ได้จำเป็นนะครับก็จะใช้ข้าวเก่าหรือว่าจะใช้ข้าวที่เราหุงใหม่ๆก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับข้าวผัดสูตรนี้นะครับพลใช้ข้าวตัวนี้ฮะข้าวหอมกข43ตราเกษตรนะครับต้องบอกว่าคุณค่าของเขาเนี่ยเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ไม่สามารถบริโภคน้ำตาลได้เยอะๆนะครับเนื่องจากว่าอันนี้เขาเป็นข้าวหอมนุ่มทางเลือกเพื่อสุขภาพดัชนีน้ำตาลของเขาเนี่ยปานกลางนะครับแล้วก็ค่อนข้างต่ำนะครับดีต่อสุขภาพไม่ได้ดีแค่นั้นนะครับเพราะว่าตราเกษตรยังร่วมกับกระทรวงพาณิชย์นะครับบริจาครายได้ส่วนหนึ่งจากข้าวตัวนี้นะครับเพื่อเข้าโครงการ9คนละ9นะครับเรียกว่าสุขภาพดีแล้วสุขภาพใจก็ยังดีเพราะเราได้ช่วยสังคมโดยรวมอีกด้วยครับเอาละผมตักข้าวออกมานะครับพักให้เขาอุ่นๆนิดหนึ่งนะฮะส่วนตัวเครื่องที่เดี๋ยวเราจะเอามาใช้ผัดกับข้าวเนี่ยมีอะไรบ้างก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าสูตรเนี้ยเราได้แรงบันดาลใจมาจากไข่ยัดไส้นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องของเขาก็จะเหมือนกับไข่ยัดไส้เลยนะครับมีหมูบดมีแครอทมีหอมมีถั่วลันเตาวันนี้เราไม่ได้ใช้แบบ frozen นะครับเราใช้เป็นแบบที่เป็นฝักๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะซอยนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ นอกจากถั่วลันเตานะครับก็มีกระเทียมด้วยแครอทหอมสับมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ถ้าเผื่อสมมุติว่าเราทำเยอะๆนะครับผมแนะนำว่าเราสามารถเอาไป ลวกในน้ำก่อนได้นะครับแต่ถ้าเผื่อทำไม่เยอะก็ไม่จำเป็นนะครับ แล้วเราก็สับกระเทียมด้วยนะครับ น้ำมันรำข้าวนะครับการที่เราใช้เนยผสมกับน้ำมันนะครับคือว่าเราอยากได้กลิ่นหอมของเนยใช่ไหมครับแต่เนยเนี่ยจุดเกิดควันของเขาค่อนข้างต่ำนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าเนยอะไหม้ง่ายนะครับในขณะที่น้ำมันรำข้าวจุดเกิดควันสูงนะครับเพราะฉะนั้น เนยสามารถทนความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับยังไม่ต้องร้อนแบบจี๊ดนะครับเราก็ใส่เครื่องลงไปได้เลยครับนะฮะกระเทียมแล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปได้เลยครับหอมใหญ่แครอทใส่ไปเลยครับในกรณีที่เราลวกถั่วลันเตามาก่อนนะครับเราสามารถใส่ตอนหลังพร้อมข้าวได้แต่ในกรณีที่เราไม่ได้ลวกผมแนะนำว่าใส่ไปตอนแรกเลยครับ เดี๋ยวเราผัดก่อนนิดนึง เอาละเรียกว่าให้เครื่องของเราเนี่ยครับสุกประมาณสัก 80% ก็ได้แล้วนะครับลงซอสมะเขือเทศไปก่อนเลยครับแล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายครับ ซอสปรุงรส พริกไทยขาวเล็กน้อยครับ เกลือนิดนึง ก่อนที่เราจะใส่ข้าวนะครับเราต้องมั่นใจว่าเนื้อหมูสุกแล้วนะฮะข้าวลงไปได้เลยครับ เร่งไฟแล้วครับ ค้างไปนิดนึงนะฮะให้เขาชาๆหน่อย ปิดไฟครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวข้าวผัดนะครับเราสามารถจัดลงจานได้เลยนะครับเตรียมไว้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวไข่ข้น ที่จะราดคลุมลงไปด้านบนนะครับ ข้าวของเราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอามะเขือเทศเนี่ยมาแต่งหน้านิดหนึ่งนะฮะเราจะใช้ทั้งลูกเลยก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้แค่ตัวผิวก็ได้นะฮะวันนี้ขอใช้ตัวผิวอย่างเดียวแล้วกันถ้าเกิดใช้ผิวอย่างเดียวนะครับเราก็หั่นให้เป็นกลีบๆก่อนแล้วเราก็เอามีดสไลด์ตรงส่วนของเนื้อเนี่ยครับออกเสร็จแล้วก็หั่นเป็นเส้นๆ เอาละกระทะนะครับผม น้ำมัน ใส่ลงไปหน่อยที่หนึ่งนะครับเราจะใช้ไข่ทั้งหมด2ฟอง เราตีให้มันเข้ากันครับ อาใส่ไปครึ่งหนึ่ง เขย่าเขย่านิดนึง make sure ว่าเขาไม่ติดกระทะนะครับเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับเขามีความร้อนเสถียรอยู่นะครับผมใส่ไข่ที่เหลือลงไปเลยครับแล้วก็ปิดไฟครับผมเอาแค่นี้จริงๆนะฮะ โรยหน้าด้วย มะเขือเทศครับเราปิดไฟแล้วนะครับแต่มันก็ยังจะสุกขึ้นเรื่อยๆเสร็จปุ๊บ แค่นี้ฮะเสร็จแล้วครับเราก็ค่อยสไลด์เขานะครับมาคุมตัวข้าวของเรา นี่อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างง่ายๆนะครับคือความร้อนของกระทะเนี่ยครับมันจะทำให้ไข่สุกขึ้นเองที่เหลือก็ทำซ้ำครับผมเราค่อยๆทำทีละที่นะครับแล้วก็สไลด์ลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูข้าวไข่ข้นที่ได้แรงบันดาลใจมาจากไข่ยัดไส้ครับ